ค่ะจะมารีวิวสกุชชี่กันนะคะ อันแรกให้ดูกันเลย เรามาดูกันเลยค่ะว่าสกุชชี่มีแบบไหนอันแรกเลยนะคะ เป็นน้องโอริโอค่ะ โอริโอเลยค่ะ ดูเลยค่ะ สโลค่ะ มารีวิวอันที่สองกันเลยค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นน้องมังคุด ไม่ค่อยสโลเท่าไหร่ อันที่สามค่ะ เป็นน้องคาบิบาร่าเลขที่สิบสองค่ะ คาบีนะคะ
น้ำเพชร ไม่หิวข้าวเหรอคะ
ก็อันนี้ค่ะเป็นน้องโซรศักดิ์นะคะ อันนี้เป็นที่ดึงค่ะ ก็เป็นอันนี้คือให้ดูผลงานนะคะ ผลงานป หนึ่งทับหนึ่ง เลขที่สิบสี่
มีครีมเด็กครีมทาผิวไหม
บ๊ายบาย